ขอสวัสดีทุกคนใน Earth Sakura Film นะครับ Horror Ghost Game ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ The Sakura Film ด้วยนะเออพูดพูดชื่อช่องผิดอ่ะนะเออ วันนี้นะครับทุกคนเอิร์ธจะพาทุกคนมาเล่นเกม Mister Meat นะครับ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง นะครับทุกคน ตอนแรกน้องกันก็ขอไว้ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมแต่ว่าเหมือนว่า หนึ่งจุดห้า มันจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับทุกคน เอิร์ธก็เลยเล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก แทนนะ ซึ่งเครื่องนี้มันรองรับกับแอป Screen Recorder นะครับทุกคน X Recorder มันรองรับนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันอัดมันอัดได้ทุกอย่างนะครับทุกคนเนี่ยมันอัดได้นะอัดแบบไม่หลุดด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าการส่งผ่านบลูทูธอ่ะมันส่งไม่ได้นะครับทุกคนเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับทุกคน โอเคถ้างั้นนะครับทุกคนเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับทุกคน เราต้องช่วยเอมิเลียคลาร์กเหมือนเดิมนะครับทุกคน การโฟกัสภาพอาจจะไม่ชัดมากนะครับทุกคน และการเล่นอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าเออต้องคอยจับกล้องไว้ตลอดด้วยนะครับทุกคน อ่า อันนี้ก็นั่งข้างกระจกเลยนะครับทุกคน อืม อ่าแล้วก็ลงไปครับทุกคน ไปช่วยเอมิเลียคลาร์กซึ่งหล่อนก็เข้ามาติดหลายรอบอยู่เหมือนกันนะ แล้วในภาคสองเนี่ยเอมิเลียคลาร์กนี่คือมีบทค่อนข้างน้อยเลยนะครับทุกคน อืมไปครับทุกคน คุณมีเวลาแค่สามคืนเพื่อช่วยเธอนะครับทุกคน มีเวลาแค่สามคืนเท่านั้นนะ โหแรกเลย โห นี่ครับทุกคนลุงมาแล้ว มาครับมาครับลุง เออแกว่าไงนะ การได้ยินเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับทุกคน ว่าเอิร์ธไม่ได้ใส่หูฟังเอิร์ธไม่ได้ใส่หูฟังเลยนะ คือถ้าเอิร์ธใส่หูฟังนี่คือทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงเกมเลยนะครับทุกคน ซึ่งเอิร์ธก็จะไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าอะไรคืออะไรนะ ว่าถ้าไม่ได้ยินเสียงเกมนี่คือก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน ไปครับทุกคนไป อืม อืม อุ้ยอยู่นั่นเลย <laughs> มาดิครับลุงเออแกลงมาสิ ลงมาสิ เดี๋ยวไม่อึ๊บอืมไปสิครับลุงไปสิ อ่ะ เรากลับไปไม่ได้เหรอ ลุงแกก็ไปยืนเอ่ยอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคน เสียดายเกมนี้ดูโฆษณาไม่ได้อะ มาแล้วครับลุงมาเลยมาเลยมาเลย หืมเสียงตึง ตึงตึงตังตัง เออ อุ้ย ทำไมไม่เป็นไรอะ อืม ตายห่าครับทุกคน ตายตายตาย เฮ้ย ลุง ลุง เราฆ่าลุงก่อนนะครับทุกคน อืม เอาไปแล้วครับทุกคนหนึ่งดอกนะ กระสุน ต่อไป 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 เอากุญแจเขียวครับทุกคน การพากย์อาจจะไม่ต่อเนื่องนะ เพราะว่า เอิร์ธเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้สมาธิในการเล่นเกมนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่ามานั่งไปแล้วก็พากย์แบบฮาๆไปเนี่ยมันก็ไม่ดีนะ คือเอิร์ธจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เพราะเอิร์ธกำลังเล่นหาอะไรอยู่นะ ไปครับ ไปครับ ถ้ามีแวบๆก็ขอโทษนะครับทุกคน ขออภัยนะ เพราะว่ามือถือเครื่องเนี้ย เอิร์ธมันก็ค่อนข้างที่จะ กินแสงค่อนข้างมากเลยนะ ไอหมูเวนอยู่ไหนวะ เออ ก็ต้องอย่างนี้ครับทุกคน ปกติยิงไม่ค่อยจะโดน ถ้าทุกคนบอกว่า เออ ทำไมพี่เอิร์ธขยับโทรศัพท์บ่อยจังเลย ก็คือ เออ พยายามทำให้องศามันคงที่นะครับทุกคน พยายามไม่ให้มันบิดเบือนนะครับ เดี๋ยวนะ ครีม อ้าว อยู่นี่ ไม่เห็น ไปครับ นู่นครับทุกคน ตรงนู้น ตรงนู้นเลยนะ เราต้องไขมันออกมานะครับ สมัยนี้ก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกันนะ ต่อไปก็ต้องเป็น ที่ตัดสินะ โอ้โห ไม่สมควรละ มาลุงมา มา มา ปืนแม้ว่าไม่มีกระสุนแล้วก็จริงนะ แต่ผมก็ใช้ขู่ลุงก่อน เออ เออ ฉันเป็นเจ้าของเกมนะเว้ย ฉันเป็นเจ้าของบ้านนะ ไอ้บ้า ปิดประตู ปิด ปิด อืม ที่เราเล่นนี่คือ Samsung Note สาม นะครับทุกคน ทุกคนคิดว่าเต็มสิบเนี่ยเกมเนี้ยลื่นเครื่องเนี้ยลื่นไหม เออว่ามันก็โอเคนะ เสียงหนึ่งคือมันแหลกไปหน่อยถ้า frame rate เยอะ หรือว่า แอนิเมชันมันเยอะไปหน่อยนะครับทุกคนมันก็จะ มันก็จะ lag ๆหน่อยนะ เฮ้ย <laughs> มันไม่มีเสียงขึ้นตึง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 เลย มันจะต้องขึ้นสามครั้งนะครับทุกคนมันถึงจะน่าตกใจนะ โอเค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  รอบแรกเราเสียกระสุนไปแบบฟรีๆนะครับทุกคน เพราะว่า ลุงแกโดนแค่ตรงง่ามขานะครับทุกคนซึ่งไม่เจ็บไข่ด้วยนะ คือถ้าโดนนี่คือมันน่าเจ็บไข่เลยนะ ลุงครับ มาหาพวกผมหน่อยสิ พวกผมรอลุงอยู่นะ นี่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 มาละมาละ อืม เรายังเหลือเวลาอีกแป๊บหนึ่งครับทุกคนในการขึ้นไปหาของข้างบนต่อนะ เรารอให้ลุงขึ้นมาเลยดีกว่านะ อืม เราเหลืออะไรอีกวะ กุญแจแดงปะ เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อนครับทุกคนรหัสผ่านนะ ตอนนี้ก็เจ็ดนาทีกว่าๆแล้วนะครับทุกคนที่เล่นมาเนี่ย ความ ง่ายดาย ไม่ง่ายเด็ก ความง่ายก็คือเราสามารถเห็นเวลาได้นะครับทุกคน แต่ว่าความลำบากนี่คือจะต้องคอยดูกล้องตลอดนะครับบางทีมันผิดเลนส์นี่มันก็ยุ่งเลยนะ เพิร์ดนี่ก็ปรับกล้องไม่ค่อยเป็นกันนะครับทุกคน อ่า ไปครับทุกคน โป๊กทุบกระจกแล้วครับทุกคน อ่า เรารอให้ลุงขึ้นมาไหม ขึ้นไปเลยครับ เดี๋ยวนะลุงเนื้อ ลุงแกอยู่ไหนวะ หรือว่ายังไม่ฟื้น เออรอจนลุงแกฟื้นเลยดีกว่าครับทุกคน ผมว่าจะเห็นแล้วนะ มาครับลุงมามามาผมจะผ่านละ อะไรนะอะไรอะไรอะไรแกจะผ่านแล้วเหรอ ไปครับทุกคน ลุงแกน่าจะตามเรามาสักพักนึงแล้วแหละเออเพิ่งน่าจะเห็นนะครับทุกคน อันนี้ประตูล็อกแค่สามชั้นนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเอิร์ธล็อกมากกว่านี้เอิร์ธว่าเอิร์ธไม่น่าไหว ไปครับไปชนะแล้ว <laughs> นี่ครับทุกคน ง่ายๆเลยนะ เราช่วยเอมิเลียคลาร์กได้แล้วครับทุกคน bye bye ครับลุง ไรวะ มันพาเอมิเลียไปได้ไงวะเนี่ย อุตส่าห์ว่าล็อกไว้อย่างแน่นหนาแล้ว แค่สามชั้นเอง อ่า bye bye ครับ ไอ้ลุงหัวล้าน ไปเอมิเลียไปกลับบ้าน ไม่ต้องอยู่กับไอ้ลุงบ้าเนี่ยแล้ว แหม คุณรอดจากลุงเนื้อครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ครับ เออต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เกมไหนเล่นได้เออก็เล่น เกมไหนที่เออเล่นไม่ได้เออก็ไม่เล่นนะครับ ถ้าเกมไหนพอเล่นได้ก็จะพยายามนะ ถ้าทุกคนอยากให้เออเล่นเกมอะไรอีกก็เม้นต์มาได้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เออต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย